คุณเคยไหมครับ ยิ่งรักใครมากเท่าไหร่ ใจยิ่งไม่เป็นของตัวเอง แค่เขาเปลี่ยนไปนิดเดียว ใจเราก็สั่น แค่เขาเงียบ ทั้งวันก็ไม่มีสมาธิทำอะไร เราเรียกสิ่งนี้ว่า ความรัก แต่ในความจริงแล้ว มันอาจเป็นแค่การที่เราเอาหัวใจไปฝากไว้กับใครบางคน และเมื่อวันหนึ่ง เขาไม่อยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม ไม่สนใจเหมือนเดิม หรือเดินจากไป คนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่เพราะเขาไป แต่เพราะใจของเราไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ธรรมะสอนว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นไม่ควรยึด แต่คนส่วนใหญ่กลับเอาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ไปเป็นที่พึ่งของหัวใจ คลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณตัดขาดจากใคร ไม่ได้สอนให้เป็นคนเย็นชา หรือไม่รักใครเลย แต่จะพาคุณเข้าใจว่าทำอย่างไรถึงจะรักได้ โดยไม่เอาใจไปผูกชีวิตไว้กับใคร เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ฝากใจไว้กับใคร เมื่อนั้นเองใจของคุณจะเริ่มเป็นอิสระจริง ๆ
ข้อ 1 รู้ทันว่าเราเผลอฝากใจตอนไหน คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งใจจะฝากใจให้ใคร แต่เผลอทำโดยไม่รู้ตัว การฝากใจไม่ได้เกิดขึ้นตอนเราพูดว่า ฉันรักเธอ แต่มันเกิดขึ้นตอนที่อารมณ์ของเราเริ่มขึ้นลงตามการกระทำของเขา ลองถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า ถ้าเขาไม่ตอบแชท ใจเราหงุดหงิดไหม ถ้าเขาเปลี่ยนท่าที ใจเราวูบไหม ถ้าเขาห่าง ใจเราว่างเปล่าไหม ถ้าเขาไม่เลือกเรา เราสงสัยคุณค่าตัวเองไหม ถ้าคำตอบคือ ใช่ นั่นไม่ใช่ความอ่อนไหว แต่มันคือสัญญาณว่าใจของเราไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า emotional dependency หรือการพึ่งพาทางอารมณ์ คือการที่เราเอาความสงบ เอาความมั่นคง เอาความรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ไปวางไว้ในมือของคนอื่น และเมื่อเขาขยับ ใจเราก็สั่น เมื่อเขาเปลี่ยน โลกเราก็เปลี่ยน ตรงนี้เองที่ทำให้ชีวิตเหนื่อย ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเราเผลอเอาใจไปผูกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ธรรมะเรียกจุดนี้ว่า อุปทาน คือการยึดสิ่งที่ไม่เที่ยง แล้วหวังให้มันมั่นคง เมื่อเรารู้ทันว่า อาการแบบนี้คือการฝากใจ ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องรีบตัดใครออกจากชีวิต แค่ยอมรับอย่างซื่อสัตย์ว่า ตอนนี้ใจของเรากำลังพึ่งเขาอยู่ เพียงแค่นี้การดึงใจกลับบ้านก็เริ่มต้นแล้ว เพราะทุกครั้งที่คุณรู้ทัน คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณกำลังตื่นรู้ ข้อ 2 แยกให้ออกระหว่างความรักกับการเอาใจไปผูก ความทุกข์ของคนส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากรักใครมากเกินไป แต่เกิดจากรักแบบเอาชีวิตไปผูกกับเขา หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้ารักจริงต้องห่วง ต้องแคร์ ต้องผูก ต้องมีเขาแล้วถึงจะอยู่ได้ แต่ในความจริงแล้ว นั่นไม่ใช่ความรัก มันคือการฝากชีวิตทางใจ ลองสังเกตตัวเองดูเงียบๆ เรารักเขาหรือเรากลัวการไม่มีเขา เราอยากให้เขามีความสุข หรือเราอยากไม่ถูกทิ้ง เราอยู่กับเขาเพราะเลือก หรือเพราะกลัวว่างเปล่า ถ้าความรู้สึกข้างในเต็มไปด้วยความกลัว ความระแวง ความไม่มั่นคง นั่นไม่ใช่พลังของความรัก แต่มันคือพลังของการยึด ในทางธรรมะ ความรักที่ปนด้วยความกลัว เรียกว่าตัณหา คือความอยากให้สิ่งนั้นเป็นของเรา อยู่กับเรา ไม่เปลี่ยนไปจากที่เราคาดหวัง แต่ความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้ใจหด ไม่ทำให้ใจบีบ ไม่ทำให้เราต้องเสียตัวตน ความรักที่ไม่เอาใจไปผูก คือความรักที่บอกว่า ฉันดีใจที่มีเธอ แต่ฉันก็ยังอยู่ได้ แม้วันหนึ่งเธอจะเปลี่ยนหรือจากไป นี่ไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือความเข้าใจความจริงของชีวิต เพราะไม่มีใครมีหน้าที่อยู่กับเราไปตลอด และไม่มีใครมีหน้าที่รับผิดชอบความสงบในใจเรา เมื่อเราแยกออกได้ว่า อะไรคือความรัก อะไรคือการยึด ใจจะเริ่มเบา ไม่ต้องจับ ไม่ต้องบีบ ไม่ต้องกลัว และในจุดนั้นเอง ความสัมพันธ์จะไม่ใช่ที่พึ่งของชีวิต แต่จะเป็นพื้นที่ที่เราเลือกจะอยู่
ข้อ 3 หยุดเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกกับท่าทีของคนอื่น หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนไม่สามารถเป็นอิสระทางใจได้จริง ไม่ใช่เพราะเขารักใครมากเกินไป แต่เพราะเขาเผลอวัดคุณค่าของตัวเองจากการถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือก เราจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าก็ต่อเมื่อ มีคนสนใจ มีคนยอมรับ มีคนรัก มีคนไม่ทิ้ง และทันทีที่สิ่งเหล่านี้หายไป ใจเราก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราดีไม่พอหรือเปล่า เราผิดอะไร เราขาดอะไรทำไมเขาถึงไม่อยู่ นี่คือกับดักที่ลึกมาก เพราะมันไม่ได้ทำให้เราเจ็บแค่ความสัมพันธ์ แต่มันทำให้เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองจากข้างใน ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า external validation การเอาการยอมรับจากภายนอกมาเป็นเครื่องยืนยันตัวตนของเรา เมื่อเราใช้สายตาคนอื่นมาตัดสินตัวเอง ใจเราจะไม่เคยมั่นคง เพราะคนอื่นเปลี่ยนได้ตลอดเวลา วันนี้เขาชื่นชม พรุ่งนี้เขาเฉย มะรืนเขาเดินจากไป ถ้าคุณค่าของเราขึ้นอยู่กับท่าทีของเขา ใจก็ต้องสั่นตามเขาทุกครั้ง ธรรมะสอนชัดเจนว่า สิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ควรเอามาเป็นตัวตน แต่เรากลับเอาคำพูดของคน ความรู้สึกของคน การเลือกของคน มาเป็นคำตอบของชีวิตเรา เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มเห็นว่า การที่ใครสักคนไม่เลือกเรา ไม่ได้ลดค่าความเป็นมนุษย์ของเราเลย เมื่อนั้นใจจะเริ่มตั้งตรง คุณจะไม่ต้องพยายามเป็นในแบบที่ใครอยากได้ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องกลัว เพราะคุณรู้แล้วว่า คุณค่าของคุณไม่ได้อยู่ในมือใคร และเมื่อไม่ต้องเอาคุณค่าไปฝากไว้กับคนอื่น ใจจะค่อยๆเป็นอิสระอย่างเงียบๆ ข้อ 4 ยอมรับความจริงว่า ไม่มีใครเป็นของเราได้ตลอดไป ความทุกข์ลึกๆของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากการจากลาในวันที่เขาไป แต่เกิดจากความคิดที่ซ่อนอยู่ข้างในว่า เขาน่าจะอยู่กับเราไปตลอด เราไม่เคยพูดประโยคนี้ออกมา แต่ใจเราคิดแบบนั้นเสมอ และความคิดนี้เองที่ทำให้ทุกการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นความเจ็บปวด ความจริงของชีวิตมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ มันก็ไม่เคยเปลี่ยน คือ ทุกคนเป็นเพียงผู้ร่วมทางชั่วคราว ไม่มีใครมีหน้าที่อยู่กับเราไปจนวันสุดท้าย ไม่มีใครรับปากความรู้สึกเดิมได้ตลอดชีวิต แต่เพราะเราไม่อยากเจอความจริงข้อนี้ ใจจึงพยายามยึด พยายามคาดหวัง พยายามขอความมั่นคงจากสิ่งที่ไม่มั่นคง ในทางธรรมะ สิ่งนี้เรียกว่าอวิชชา การไม่รู้เท่าทันความจริงของความไม่เที่ยง เราเจ็บไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยน แต่เพราะเราอยากให้เขาไม่เปลี่ยน เราเสียใจไม่ใช่เพราะเขาจากไป แต่เพราะเราเชื่อว่าเขาไม่ควรจากไป เมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มมองความสัมพันธ์เหมือนการเดินทางร่วมกัน ไม่ใช่การครอบครอง ใจจะเริ่มเบา คุณจะรักใครสักคนโดยไม่ต้องกลัวการจากลา เพราะคุณเข้าใจตั้งแต่ต้นว่า การมีอยู่ของเขาในวันนี้ คือของขวัญไม่ใช่สัญญา การยอมรับความจริงข้อนี้ไม่ได้ทำให้ใจชา แต่ทำให้ใจไม่หลง และเมื่อไม่หลง ใจจะไม่ยึด เมื่อไม่ยึด ใจจะไม่เจ็บเกินความจำเป็น นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางใจที่แท้จริง
ข้อ 5 สร้างความมั่นคงจากข้างใน แทนการขอความมั่นคงจากใคร คนจำนวนมากไม่ได้ต้องการความรักมากขึ้น แต่ต้องการความมั่นคงทางใจ และเพราะไม่รู้จะหาความมั่นคงจากที่ไหน เราจึงเผลอไปขอจากคนอื่น ขอความใส่ใจ ขอคำยืนยัน ขอคำสัญญา ขอให้เขาอยู่เหมือนเดิม แต่ยิ่งขอ ใจยิ่งอ่อน ยิ่งพึ่ง ยิ่งกลัวเสีย เพราะความมั่นคงที่ได้จากคนอื่น ไม่เคยอยู่ในมือเรา วันนี้เขาให้ พรุ่งนี้เขาอาจไม่ให้ และวันที่เขาไม่ให้ ใจเราก็พังทันที
ในทางจิตวิทยา ความมั่นคงแบบนี้เรียกว่า insecure attachment คือใจที่ต้องมีสิ่งภายนอกคอยพยุงตลอดเวลา แต่ความมั่นคงที่แท้จริงต้องเริ่มจากข้างใน คือความรู้สึกว่า แม้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ ฉันก็ยังยืนได้ ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องการใคร แต่แปลว่าไม่ต้องเอาใครมาค้ำใจ ความมั่นคงจากข้างในเกิดจากการรู้จักตัวเอง เข้าใจอารมณ์ตัวเอง และรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง เมื่อคุณเศร้า คุณไม่โทษว่าใครทำให้เศร้า แต่ถามว่า ตอนนี้ใจเราต้องการอะไร เมื่อคุณกลัว คุณไม่รีบคว้าใคร แต่ค่อยๆอยู่กับความกลัวนั้นอย่างมีสติ ธรรมะเรียกการฝึกแบบนี้ว่า ตั้งหลักที่จิต ไม่เอาจิตไปเกาะ ไม่เอาจิตไปฝาก ไม่เอาจิตไปผูก เมื่อคุณเริ่มมั่นคงจากข้างใน ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปทันที คุณจะไม่เรียกร้อง ไม่คาดหวัง ไม่กลัวเสีย และที่น่าประหลาดคือ คนแบบนี้กลับเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้ เพราะเขาไม่เอาความว่างเปล่าไปวางไว้บนบ่าของใคร เมื่อใจไม่ต้องพึ่ง ใจจะไม่กลัว และเมื่อไม่กลัว ใจจะเป็นอิสระ ข้อ 6 อยู่กับใครเพราะเลือกอยู่ ไม่ใช่เพราะกลัวอยู่คนเดียว มีความจริงข้อหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่กล้ายอมรับคือ เราไม่ได้อยู่กับบางคนเพราะรักเขามากเสมอไป แต่เพราะกลัวการอยู่คนเดียว กลัวความเงียบ กลัวความว่าง กลัวการไม่มีใครให้ยึด กลัวต้องเผชิญหน้ากับใจตัวเอง และความกลัวนี้เองที่ทำให้เรายอมทน ยอมฝืน ยอมลดคุณค่าตัวเอง เพื่อแลกกับการมีใครสักคนอยู่ แต่ความสัมพันธ์ที่เกิดจากความกลัวจะไม่เคยทำให้ใจอิ่ม มีแต่ทำให้ใจหิวมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะลึกๆแล้ว ใจเรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะความเต็มใจ แต่อยู่เพราะไม่รู้จะไปไหน ในทางจิตวิทยา คนที่อยู่กับใครเพราะกลัวอยู่คนเดียว มักจะยอมรับสิ่งที่ไม่ควรยอมรับ ไม่กล้าตั้งขอบเขต ไม่กล้าพูดความจริงของใจ และสุดท้ายก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตของตัวเอง ธรรมะสอนว่า ความว่างเปล่าไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นพื้นที่ให้เราได้เห็นใจตัวเองชัดขึ้น การอยู่คนเดียวไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการกลับมาอยู่กับความจริง เมื่อคุณเริ่มอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องรีบหาใครมาถม คุณจะเริ่มถามตัวเองว่า ฉันอยู่กับเขาเพราะอยากอยู่ หรือเพราะกลัวจะไม่มีใคร ถ้าคำตอบคืออยากอยู่ ความสัมพันธ์นั้นจะเบา ไม่กด ไม่บีบ ไม่กลัวเสีย แต่ถ้าคำตอบคือกลัวอยู่คนเดียว นั่นไม่ใช่ความรัก แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเอาใจไปผูกกับความกลัว เมื่อใดที่คุณอยู่คนเดียวได้อย่างสงบ เมื่อนั้นคุณจะอยู่กับใครด้วยความสมัครใจจริง ๆ ไม่ใช่เพราะต้องการ แต่เพราะเลือก และความสัมพันธ์ที่เกิดจากการเลือก จะไม่ทำให้ใจคุณหายไป แต่จะทำให้ใจคุณยังเป็นของคุณเสมอ ข้อ 7 คืนใจกลับมาเป็นของตัวเอง แล้วอิสระจะเกิดขึ้นเอง อิสรภาพทางใจไม่ได้เกิดจากการหนีใคร หรือการตัดใครออกจากชีวิต แต่มันเกิดจากการเอาใจที่เคยไปฝากไว้ ดึงกลับมาอยู่กับตัวเอง หลายปีที่ผ่านมา เราอาจเผลอฝากใจไว้กับหลายอย่าง กับคน กับความรัก กับความคาดหวัง กับภาพฝันว่าชีวิตควรเป็นแบบไหน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามใจ ใจเราก็เร่ร่อน วุ่นวาย เหนื่อยล้า การคืนใจไม่ใช่การโกรธใคร ไม่ใช่การโทษใคร แต่คือการพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า ต่อจากนี้ ฉันจะไม่เอาหัวใจไปวางไว้ในที่ที่ฉันควบคุมไม่ได้อีกแล้ว ในทางธรรมะ นี่คือการกลับมาที่สติ รู้ว่าอะไรอยู่ในอำนาจเรา และอะไรไม่อยู่ เราไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของใคร การเปลี่ยนแปลงของใคร หรือการเลือกของใคร แต่เราควบคุมได้ว่า เราจะวางใจอย่างไร เมื่อคุณเริ่มคืนใจกลับมา คุณจะสังเกตเห็นว่า คุณไม่รีบอธิบายตัวเอง คุณไม่ดิ้นรนให้ใครเข้าใจ คุณไม่เอาความสุขไปผูกกับใคร ไม่ใช่เพราะไม่แคร์ แต่เพราะคุณแคร์ตัวเองมากพอ ใจที่กลับมาอยู่กับตัวเอง จะนิ่ง จะเบา และจะไม่หลงทางง่ายๆอีก และในความนิ่งนั้นเอง อิสรภาพจะค่อยๆเกิดขึ้น ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องหนี เพียงแค่คุณไม่ฝากใจไว้กับใคร ใจของคุณก็จะไม่ถูกใครทำให้สั่นไหวได้ง่ายอีกต่อไป นี่แหละครับ อิสรภาพทางใจที่แท้จริง ข้อ 8 เข้าใจว่าการจากลาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ของชีวิต คนจำนวนมากกลัวการไม่ฝากใจ ไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจธรรมะ แต่เพราะกลัวการจากลา เรากลัวว่า ถ้าไม่ผูก ถ้าไม่ยึด ถ้าไม่เอาใจไปฝาก วันหนึ่ง เราจะต้องเสียใครบางคนไป แต่ความจริงที่ลึกกว่านั้นคือ ไม่ว่าเราจะฝากใจหรือไม่ฝาก การจากลาก็เกิดขึ้นอยู่ดี ต่างกันแค่ว่า ถ้าฝากใจ จากลา เท่ากับพัง ถ้าไม่ฝากใจ จากลา เท่ากับเจ็บ แต่ไม่แตกสลาย การจากลาไม่ใช่สัญญาณว่า เรารักไม่ดีพอ หรือใช้ชีวิตผิดพลาด แต่มันคือ ธรรมดาของทุกความสัมพันธ์ ไม่มีความสัมพันธ์ใด จบลงได้โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครเดินร่วมทางได้ตลอดเส้น ธรรมะเรียกสิ่งนี้ว่าอนิจจัง ความไม่เที่ยงที่ไม่มีข้อยกเว้น แต่คนเรามักเจ็บ ไม่ใช่เพราะการจากลา แต่เพราะเราแอบเชื่อว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ควรจบแบบนี้
เมื่อเราเข้าใจผิดว่า การจากลาเท่ากับความล้มเหลว ใจเราจะต่อต้านความจริง และความทุกข์จะทวีคูณ แต่เมื่อใดที่คุณเริ่มเห็นว่า บางคนเข้ามาเพื่อสอนบางบทเรียน ไม่ใช่เพื่ออยู่ตลอดชีวิต ใจจะเริ่มสงบ คุณจะขอบคุณแทนที่จะโทษ คุณจะเรียนรู้แทนที่จะโกรธ และคุณจะปล่อยโดยไม่ต้องเกลียด การจากลาจึงไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่มันคือครูที่สอนให้เรา รักโดยไม่ยึด อยู่โดยไม่กลัว และจากโดยไม่พัง เมื่อคุณไม่มองการจากลาเป็นความพ่ายแพ้ คุณจะไม่ต้องเอาใจไปผูกเพื่อกันไม่ให้ใครไป และเมื่อไม่ต้องผูก ใจจะค่อยๆเป็นอิสระอย่างสงบ
สรุป เมื่อไม่ฝากใจไว้กับใคร ใจจะเป็นอิสระ ชีวิตคนเรามักเต็มไปด้วยความผูกพัน เราฝากใจไว้กับใครบางคนโดยไม่รู้ตัว เอาความสุข ความมั่นคง และคุณค่าของตัวเองไปวางไว้ในมือของเขา และทันทีที่สิ่งนั้นเปลี่ยนไป ใจเราก็สั่น โลกเราก็เหมือนพัง ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากการเอาใจไปผูกกับสิ่งที่ไม่เที่ยง กับคนที่เปลี่ยนได้ กับความสัมพันธ์ที่ไม่อยู่ตลอดไป แต่เมื่อเราเริ่มรู้ทัน แยกออกว่า อะไรคือความรัก อะไรคือการยึด อะไรคือความคาดหวัง และอะไรคือความจริงของชีวิต เราจะเริ่มดึงใจกลับมาที่ตัวเอง ฝึกให้ใจมั่นคงจากข้างใน อยู่กับใครเพราะเลือกอยู่ ไม่ใช่เพราะกลัวอยู่คนเดียว เข้าใจว่าการจากลาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นครูสอนให้เราเรียนรู้การรักโดยไม่ยึด เมื่อใจคืนมาเป็นของตัวเอง เมื่อความมั่นคงไม่ขึ้นอยู่กับใคร เมื่อเรารักโดยไม่ต้องพึ่ง ใจจะเริ่มนิ่ง เบา สงบ และไม่สั่นไหวง่ายอีกต่อไป นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องควบคุมใคร เพราะใจเราอยู่กับเราเอง และเมื่อไม่ฝากใจไว้กับใคร ใจจึงเป็นอิสระ ความสุข ความสงบ ไม่ได้เกิดจากการควบคุมใคร ไม่ได้เกิดจากการยึดใคร แต่เกิดจากใจที่อยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน และเข้าใจความจริงของชีวิต ขอให้ทุกท่านได้เรียนรู้ รักโดยไม่ยึด อยู่โดยไม่กลัว และจากไปโดยไม่เจ็บ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟัง ตั้งใจพิจารณาทุกถ้อยคำทุกความคิด ขอให้เป็นเครื่องนำพาให้ท่าน รู้เท่าทันใจตัวเอง คืนความสงบสู่จิต และพบอิสรภาพในหัวใจของตนเอง สาธุ